นี่ครับวันนี้เรามาดูเขาร่อนทองที่อำเภอสุขิรินนะครับ จังหวัดนราธิวาสนี่ครับ แต่เนี้ยเขาร่อนได้แล้วไหนดูทองหน่อยนะครับอันนี้ทองที่ร่อนได้มาดูครับ นี่ครับโอ้โหทองคำละเอียดบริสุทธิ์มากเลยนะครับ อันนี้คือร่อน
ค่ะ
นี่ อันนี้คือร่อนนะครับขึ้นมา
อันนี้คือร่อน
ลึกนะคะ
ใช่
อันนี้คือล้าง
ล้าง
เฮ้ยเป็นทองจริง ๆ ด้วยอ่ะ
สุดๆเลย
ทอง100%ค่ะ
นี่ทั้งวันเลยเหรอคะ
ทั้งวัน
ตอนที่ได้ตอนแรกก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่
มันก็ติด
แล้วทำยังไง
ทีละหน่อย
เป็นสีแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะ แบบนี้จะขายได้เท่าไหร่
ไหนนะ1,000ถึงไหม จ้ะประมาณ
มาทั้งวันเลย
ก็ไม่ง่ายหรอก
ทั้งวันเลยอ่ะ
มันก็ไม่ง่ายหรอก
นั่งแช่น้ำทั้งวันเลย
อันนี้คือได้แล้วก็ต้องเทใส่ในนี้อะพี่
ร่อนได้แล้วก็เอาไปรวมกัน
โอเค
ไปรวมกันแล้วก็ค่อยล้างแบบนู้น
ไปล้างทีเดียว
ค่อยล้างทีเดียว
โอ้มันดูเป็นทองจริง ๆ ด้วยอ่ะ
อันนี้มันทอง100%เลยค่ะ
โอ้
อยู่ที่ตำบลภูเขาทองอำเภอ
เคยได้ยิน
สุขิรินครับ
จังหวัดนคร
ภูเขา
นราธิวาส
นี่ครับพูดผิดนะครับ
ที่นี่เรียกบ้านภูเขาทอง
ที่นี่บ้าน
ตรงนี้บ้านไอปาโจ
ไอปาโจ
ตรงนี้บ้านไอปาโจ
สุขิรินอยู่อำเภอสุขิริน
ครับตำบลภูเขาทอง
ตำบลภูเขาทอง เป็นภูเขาทองจริง ๆ ด้วย เขาก็มีทอง